สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องแมวแสนสวยค่ะ ช่องครูคำพันธ์ค่ะพี่น้อง ตอนเย็นค่ะพี่น้องอยู่ที่แฟลตบ้านพระครูค่ะ มีบางตัวง่วงนอนแล้วเหรอลูกหืม ทองสี่พัน หนูง่วงแล้วเหรอคะ ง่วงนอนเหรอลูก ประมาณหกโมงเย็นนี่แมวก็จะง่วงค่ะพี่น้อง เขาจะนอนก่อนประมาณสามทุ่มตื่นมาอีกรอบ ใช่ไหมครับ ทองดำลูกแม่ หืมทำอะไรเนี่ย ทำอะไรทองดำหืม เอาเอาเอาเลียแข้งเลียขาเอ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 า อันนี้ก็ทองดำนะคะพี่น้องนี่ค่ะ นำภาพน้องแมวแสนสวยมาฝากด้วยค่ะเด้อ พักผ่อนหย่อนใจคลายเครียด วันครูค่ะวันเนี้ย ภาคเช้าคุมคุมพันไปทำพิธีไหว้ครูแล้วค่ะที่อำเภอ ตอนเย็นก็จะมีกิจกรรม ภาคกลางคืนอีก ไปแสดงความ ไอ้กตัญญูกตเวทีต่อพระคุณของคุณครูค่ะ โอ้ ทองดำครับ หาอะไรเหรอลูกนอนที่นอนที่นอนให้แม่ถ่ายที่ ไอตัวตัวอ้วนๆกับปุกลูกด้วยค่ะน้องดำเนี่ยทองดำเนี่ย โอ้ทองสี่พันง่วงนอนแล้วเหรอลูกแม่ฮะ อะไรอะไรให้แม่ดูหน้าที่แม่ดูหน้าที่คนง่วงเป็นยังไงไหนคนง่วงเป็นยังไงดูหน้าที่อะตึงตึงตึงแต่ตึงตึงตึงอะตึงตึงตึงแต่ตึงตึงตึงอะตึงตึงตึงแต่ตึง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  ดูดู อะตึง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 ไหนดูสิ ไหนดูหน้าคนง่วงสิสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมชื่อทองสี่พันครับ เจ้าทองสี่พันนี่มักนอนนะพี่น้องนอนดีดีหรอก โอ้ยนอนมากเป็นกรมอุตุอ้วนนะลูกนะ อ้วนนะลูกแม่นะ คันแขวคันแขว คันแขว คันแขวพี่น้อง เห็นแมวแล้วคันแขว ทำอะไรครับหาอะไร หาอะไรไอ้ตุ๊กกระดุย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับจองโคมพันตุลากันได้ค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเลย สำหรับผู้เพื่อนมักแมวค่ะ ถ่ายคลิปแมวมาฝากด้วยค่ะเด้อ เสือนอนลงให้แม่ถ่ายรูปสิลูก นี่เห็นไหมพอน้องเดินผ่านก็กอดคอน้องมับเลย พี่ทองสี่พันเห็นไหมคะว่าแมวน่ะรักกันรักและผูกพันกันดูสิน้องจะเดินผ่านกอดคอน้องนอนลง ความรักความเอ็นดูของพี่ที่มีต่อน้องค่ะ แมวกะ พี่น้องกันกะฮักกันคือคนนี่แหละค่ะพี่น้องเนี่ย สัญชาตญาณเขาก็น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ ถ้าถ้าบ่เห็นเฮานี่ก็ฮ้องหาเด้ ถ้าเรานอนเนี่ยก็ไปรอ ก็ไปนอนเฝ้าอยู่หน้าห้องเลย ก็คงคิดว่าเมื่อไหร่จะตื่นประมาณนั้นแหละ แต่ว่าครูพันธุ์ก็อ่อนเปลี้ยเพลียแรงพี่น้องเอ้ย กลับมาจากชัยภูมิยังบ่ฟื้นอยู่ค่ะ เพราะว่า ไอ้ คืนที่จี้คืนวันอาทิตย์นะคะก็บ่ได้นอน เพราะว่าเป็นพะวง ย่านตื่นบ่ทันโรงเรียนค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยได้นอนกับครูฤทธิ์นะแล้วก็ ขี่รถมา ออกจากชัยภูมิตีสองสิบนาทีมาฮอดโรงเรียนหกโมงสิบนาทีค่ะ สามร้อยกว่ากิโลพี่น้องจาก จากชัยภูมิมาโรงเรียนบ้านหนองบักแว่นค่ะ สระแก้วชัยภูมิมาสระแก้วสามร้อยกว่ากิโล ขับรถ ขับรถก็สี่ชั่วโมงเกือบห้าชั่วโมงค่ะพี่น้องไกลอยู่ แต่ก็ต้องกลับค่ะพี่น้อง ถ้าเขากลับนี่ก็ ก็ได้พาคุณพ่อง่ามชมชื่น ไปหาหมอ ไปหาหมอทุกทุกวันเสาร์นะคะ ก็ได้ดูแลพ่อแม่ แสดงความกตัญญูต่อบิดามารดา เขาเมื่อยอยู่แต่ว่าอดทนเอาค่ะ เพราะว่าเขาเป็นลูกเขาก็ต้อง อดทน แล้วก็ไปดูแลพ่อดูแลแม่ เหนื่อยแล้วก็ทนเอาพักผ่อนเดี๋ยวก็หาย ใช่ไหมลูกหือ สวัสดีครับ ขอโทษนะคะ ถ้าถ้าทายเห็นเท้าครูพันธุ์ขอโทษขออภัยหลายๆ โอ้ยใครเนี่ยอยู่ใต้โต๊ะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นทองสี่พัน มาแอบอยู่ใต้โต๊ะ ใครเนี่ย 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 หืม เสือทอง กินหัวอาหารค่ะพี่น้อง ถ้าครูพันธุ์ก็คลุกข้าวให้กิน คลุกข้าวกับอาหารเปียก ข้าวสวย แต่ว่าเขาก็กินไม่ดีหรอก เหมือนกับว่าเขาเบื่อหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เขาจะกลับมากินอาหาร อาหารเม็ด อาหารเม็ดเนี่ยก็กินดีอยู่ค่ะ ครูคำพันธ์พยายามเอา เอาหลายๆอย่าง มาผสมกันให้เขาได้ เลือกกินหลายอย่าง ไม่ใช่เป็นอย่างเดียว นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าเสือ อร่อยไหมคะ คุณลูกขา อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก นี่ค่ะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก โอ้ อร่อยไหมลูก กินเสร็จแล้วเหรอหืม เอากินเสร็จแล้วจะไปไหนทีเนี้ย จะไปไหนลูกแม่หืม จะไปไหน ฮะ เข้าไปในห้อง เหรอ ไปหาคุณพ่ออีกเหรอ เอาไป ไป คุณพ่อครับ หนูมารายงานตัวแล้วครับ เข้ามาในห้องทำงาน คุณพ่อครับ สวัสดีครับ มองหน้าคุณพ่อแล้ว มองหน้าคุณพ่อสำลิดแล้ว คุณพ่อครับ คุณพ่อครับผม
อ่ะ อ่ะ
แสดงความรัก
นะ
ไหนเด้อเด้อเด้อไหนเน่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  ปีนแล้วค่ะพี่น้องปีนแล้ว ปีนแล้วปีนแล้วปีนขึ้นคุณพ่อแล้ว ครูฤทธิ์ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
โอเคค่ะ คุณพ่อเขานี่แหละ เออ คุณลูกกับคุณพ่อเล่นกัน นี่ค่ะเขาจะอ้อน ปีนขึ้นไป อันนี้ใครเนี่ย คุณลูก ฮะ โทษด้วยค่ะ ถ้าทายเห็นเท้าคุณฤทธิ์ก็ขออภัยค่ะ โอ้ยขออภัย เอฟ ซี เอ้ย ใครเนี่ย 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 โอ้ยอดุกกระดุยลูกกระดุยลูกแม่ไหนดูสิดูสิดูสิเอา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 โอ้ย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 ใครเนี่ยอ้วนๆเนี่ยฮึใครเนี่ยใครเนี่ยอืมอันนี้ก็คือเจ้ากวางทองด้วยค่ะพี่น้องเอาตะนู่นนู่นนู่นไปแล้ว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 ไปเจ้าแกล้งเจ้ากวางเพราะว่าเจ้าแกเจ้ากวางนี่อวบค่ะพี่น้องเป็นตะแกล้งทำอะไรลูกแม่ฮะลูกแม่จ๋าทำอะไรเนี่ยฮะให้แม่ถ่ายดิแม่ถ่ายคลิปไปฝากผู้ชม เอฟ ซี สิลูกไหนดูสิหันหน้ามาหาแม่สิลูก กวางทองครับ กวางทองครับผมหันหน้ามาหาแม่สิลูกหันหน้ามาหาแม่สินี่ค่ะพี่น้องไม่ใช่ทึบปั๊บมาแล้วค่ะมาแล้วอืมทำไมอ่ะดังโดนนะฮะขี้อ้อนเหรอ นี่ค่ะแสดงความรักของแมวแมว ก็จะเลียให้น้องทำความสะอาดให้น้อง น่ารักน่าเอ็นดูค่ะพี่น้องหยอกคุณพ่อแล้วอ่ะโอ้ยตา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 ยอย่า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 ลูกอุ้ยเล่นแรงเล่นแรงอย่าเล่นแรงลูกดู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 ก็หยอกกันดูพี่น้องนะอ้ายน่ารักน่าเอ็นดูค่ะดูนั่นน่ะเจ้าทองดำเจ้าทองดำทำความสะอาดเอ่อทำความสะอาดให้พี่ให้ทองกราวรุ่นเดียวกันค่ะอุ้ยน่ารักจังเลยขอโทษด้วยค่ะถ้าทายเห็นเท้าครูฤทธิ์ตุลากันขออภัยครูฤทธิ์แยกเท้าออกนิดนึงนี่สวยโอ้สวยมากเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะพบกันคลิปหน้านะคะพบกับน้องแมวสวยๆได้คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ